เอาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครึ่งแรกครับ เอาครับดาเนียลยกมาแล้วหวดลูกเสาแรกโอ้โหเจริญพงศ์ครับยืนอยู่ตรงนั้น แม่ยังมองเห็นอยู่ครับพยักหน้าบอกเพื่อนครับยังเอาอยู่
โอ้เกือบไปเลยครับลูกนี้วอลเล่ดีมากครับขวากดตกพื้นด้วยนะครับบอลเนี่ยแทบจะเสียบเสาอยู่แล้วครับ
เอาพลิกได้แล้วของมาเลเซียแข็งแกร่งด้วยครับแล้วหวดลูกนี้ติดแล้วเสาจอโอ้โหเจริญพงศ์ แม่ยอดเยี่ยมจริงๆครับสองจังหวะของเขา โอ้ไม่งั้นนี่โดนแล้วครับ
โอ้จวนเกียนจะโดนลูกแรกหลายครั้งมากครับตอนนี้อัดก่อนปัดมาเข้าทางแล้วเต็มๆครับจังหวะได้ซ้ำของตูอาอัชลันนะครับอิชลันนะครับ
อามารินหวดเลยลูกนี้อือหือพุ่งปัดไปได้ครับ แม่
ก็กึ่งยิงกึ่งพาแล้วครับทางอมารินครับแต่เหมือนจะเป็นจ่ายมากกว่าครับปั่นลูกนี้ เนี่ยวิ่งมาแล้วเห็นอยู่แล้วแหละครับเงยหน้ามองเสาไกลทางอธิพงษ์เนี่ยยืนอยู่ ก่อน สามศูนย์ ในครึ่งแรกครับแล้วยิงลูกนี้เอ้าโห มาแล้วครับแล้วดูว่าเป็นใครนะครับจังหวะสุดท้ายแต่ว่าอธิพงษ์เนี่ยเป็นคนยิงก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับนาทีสิบเอ็ดทีมชาติไทยได้เฮแล้วครับ
อ่าครับความคมนี่ต้องยกให้ช้างศึกครับ ไม่ต้องยิงเยอะครับ แต่ละครั้งนี่แม่เฉียบคมเหลือเกินครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ ไหลมาแล้วอืมไม่ได้ฉลับด้วยนะครับ ดูครับยิง เช็ดเสาเข้าไปเลยครับอธิพงษ์มุ่นพรายครับ
อืม
หนึ่งศูนย์ ของไทยครับ
ก็มีพิชยุทธที่หลบบอลนะครับทำให้ ทางมูฮัมหมัดไซยาวาเนี่ยเสียจังหวะไปด้วยครับ
มาเลเซียเปิดเสียชวลาแต่งมาพีรพัฒน์ยิงติดเซฟครับอือไม่ได้ลูกสองครับไทย มาเลเซียขว้างเร็วจะสวนออกมาแล้วครับ แต่ว่าโอ้ผู้เล่นไทยเดินบีบกันดีแล้วแย่งมาได้ธีรพัฒน์แล้วจะพลิ้วลูกนี้ผู้ตัดสินบอกไม่ฟาวล์
ก็เป่ายาก <laughs> หลายจังหวะเหมือนกันนะครับจังหวะทีมไทยที่ร่วงไปเนี่ย ดูอีกครั้งครับเนี่ยดักได้จ่ายมาของชวลายิงจะลอดขานะครับทางพีรพัฒน์ ว่ามันติด
แล้วทำชิงกันสวยธนโชติไหลคืนมาพีรพัฒน์ยิงลูกนี้เอาชนเสาแล้วไม่ได้ครับโอ้โหเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนโอกาสทองสองครั้งของพีรพัฒน์แก้ววิไลวันนี้ยังทำไม่ได้ครับ เพื่อนต้องเข้ามาปลอบใจเลยครับ
ดูอีกครั้งครับแตะของธนโชติพีรพัฒน์เลือกยิงหนีออกมาได้แล้วครับแต่ว่า โอ้มีเสาอะครับตรงนั้นเนี่ยเหลี่ยมในแต่ว่า มันยังเหลี่ยมในไม่พอครับ
ไทยยังบีบอยู่แล้วนี่เลยครับบีบจนได้บอลมาได้พิชยุทธกดลูกนี้โอ้โห มือเดียวทุบทิ้งออกไปได้ครับ super save เลยครับเซียวาว
โอ้ช็อตนี้สำคัญเลยครับยิงดีแล้วด้วยนะครับทางพิชยุทธครับ โอ้แต่ว่าปัญหาของมาเลเซียตอนนี้คือไปเสียง่ายครับเข้าทางขวาข้างที่ไม่ถนัดแต่ว่ายิงเกือบเสียบสามเหลี่ยมครับโจต้านี่ครับโอ้ปัดด้วยมือขวามือเดียว
ไทยเล่นเร็วมาแล้วอธิพงศ์สับหลอกอธิพงศ์หวดลูกนี้ฉลับแล้วจะจ่อเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ถูกที่ถูกเวลาครับธนวัฒน์เกิดบางระจันครับแม่ทัวร์นาเมนต์นี้เขาฮอตจริงๆครับ สองศูนย์ เลยครับไทย
อืม อยู่ตรงไหนบอลมาตรงนั้นจริงๆครับรายการนี้ ของทางเจ้ามิวครับธนวัฒน์ ดูอีกครั้งครับอธิพงศ์ก็โอ้โหลุยดีมากครับนี่เป็นสองผู้เล่นที่น่าจะโดดเด่นที่สุดในรายการนี้ของทีมไทยแล้วครับอธิพงศ์แล้วก็ธนวัฒน์เกิดบางระจันนะครับ ทั้งจ่ายทั้งยิงครับโอ้โหครบเครื่องเลยครับ สองศูนย์ ประตูที่คลายความกดดันของทีมชาติไทยด้วยนะครับ
เท้าไวจริงๆครับยังเป็นของมาเลเซียแล้วจิ้มลูกนี้ติดเซฟแล้วยกไม่ข้ามครับโอ้โห super save สองช็อตของเจริญพงศ์ โอ้ไม่ได้เจริญพงศ์นี่วันนี้น่าจะเหนื่อยครับไทย
ยอดเยี่ยมเลยครับเจ้าแต้ม สองนาทีในครึ่งหลังที่กดดันได้ดีเลยนะครับทางมาเลเซียยิงก่อนครับมันมาเข้าทางแล้วจะชิปขึ้นมาตรงนี้ ดักแม่นเลยครับ
เอามาเลเซียข้ามหลอกไม่ได้ไทยสวนกลับหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วทีมชาติไทยแล้วยิงลูกนี้แล้วไปติดผู้รักษาประตูครับโอ้โหลูกยิงของธนโชติ ไม่ได้ลูกสาม เหมือนจะฉลับด้วยนะครับผู้ตัดสินให้เป็นของมาเลเซียได้ครับ
นี่ดูอีกครั้งครับหลุดขึ้นมาของเจ้าแมนครับเลือกได้ดีแล้วครับโอ้โหนิดเดียวครับปลายมือที่ ปัดได้อะครับ เหมือนจะไปโดนเท้าหน่อยด้วยครับ เป็น
มาเลเซียยกข้ามมาแล้วโอ้โหอ่านอยู่แล้วครับเจริญพงศ์โอ้โหวันนี้เล่นดีครับ
แฟนๆนี่ชอบใจเลยครับออกมาอ่านเกมจังหวะนี้ ทิ้งมาแล้วเนี่ยครับดักรออยู่แล้วครับเจ้าแต้ม
บอลยาวลูกนี้เอาเอาบอลลงสวยด้วยครับแล้วรอเพื่อนเติมใส่เน้นๆโอ้ติดเซฟอีกทีหนึ่งแล้วมงเข้าไปครับเอาครับมาเลเซียทำประตูได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อสองไล่มาครับจากหมายเลขสองครับอาบูฮานิฟา
อืมเนี่ยเป็นเกมที่อึดอัดอยู่นานครับ มาเลเซียโอ้เอาจนได้แล้วครับหลังจากนี้นี่น่าจะดูเดือดแล้วครับ แต่ติดเซฟของเจริญพงษ์โอ้จังหวะหลังถือว่าตัดสินใจดีด้วยครับ เลือกที่จะเปิดครับเปิดมาแล้วตั้งหัวรอมงแบบจ่อๆเลยครับทางอาบูฮานิฟาครับเป็นประตูที่สองของเขาใน
อืม วนหลบมาสวยแล้วออกมาด้านข้างของมาเลเซีย ยัดมาลูกนี้โอ้โหยังติดครับ
เป็นณรงค์ศักดิ์ที่อ่านจังหวะได้ดีอยู่ครับ
ถือเป็นบททดสอบของผู้เล่นหน้าใหม่ๆเลยครับว่าจะเจอแรงสถานการณ์กดดันในระดับชาติแบบนี้จะเป็นยังไงมาเลเซียขวดลูกนี้โอ้โห สแตมครับ โอ้ ยังเอาอยู่ครับเกือบโดนครับ
ดูอีกครั้งครับยิงไกลปั่นเข้ามารับหลุดครับ แล้วจังหวะซ้ำเนี่ยยังดีที่ปัดได้ครับ
นี่หันไปมองเพื่อนเลยครับโอ้อมรินทร์แย่งได้อมรินทร์หมุนอาครับหลบมาได้อมรินทร์โอ้โหสเต็ปหลอกแล้วไหลลูกนี้แม่ไม่ถึงพีรพัฒน์ครับ โอ้เสียงฮือฮานี่เต็มฮอลเลยครับ
หลุด มาได้แต่ว่าจังหวะจ่ายมันยังไปติดแนวรับอยู่หน่อยครับดูอีกครั้งครับไปแย่งมาเองครับอมรินทร์ พยายามจะฝืนแล้วหลบมาสองหลบสาม ฟอเท้าแกแพรวๆเลยครับนี่ครับจังหวะจ่ายที่ ยังติดแนวรับครับ
แม่ยังตามมาแก้ได้แต่มาเลเซียเขาแย่งมาครับไปมุมแคบแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟครับอือหือ เอาครับไหลมาแล้วแล้วหัวลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เทอศักดิ์เจริญพงศ์ครับหวดเปรียงเดียวสุกก้นตาข่ายครับสามต่อหนึ่งทีมชาติไทย
โอ้อึดอัดอยู่นานนี่กระหึ่มเลยครับเสียงเชียร์ตอนนี้ในเทอร์มินอลฮอลล์ครับ โอ้สามหนึ่งที่มันเนี่ยเป่าปากโล่งเลยครับทีมไทยได้ประตูนี้ ดูอีกครั้งครับเขี่ยสั้นของธนโชติแล้วยิงเรียดโอ้โหยิงดีด้วยครับแต่ว่าแม่ บทจะได้นี่ก็มาได้ลูกนี้โอ้โหน่าจะรับเหมือนจะลอดขาด้วยครับทางไซนูซาฮิน
เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไทยได้ประตูจากคิกอินนะครับโอ้โหนี่เป็นแผนทีเด็ดของมิเกลเลยครับอาครับสามต่อสองมาเลเซียไหลออกมาแล้วเบิร์นลูกนี้ดังตักและซ้ำอีกทีติดเซฟโอ้โหเหนียวจริงๆเจริญพงษ์สาดยาวขึ้นมาแม่ไม่ได้ครับ
ขาดจังหวะที่ยิงเนี่ยนะครับแม่แต่ว่ารับได้เยี่ยมเลยครับยังรักษาสกอร์ห่างสองลูกอยู่ครับดูอีกครั้งครับพามาแล้ว ยิงแรกเนี่ยเป็นหนึ่งครั้งที่ พอเซฟแล้วมันไปเข้าทางผู้เล่นของมาเลเซียนะครับ นี่ลองยิงไกลดูแต่ว่ายังไม่เข้ากรอบครับวันนี้ทางเจริญพงษ์
หาเหลี่ยมจะยิงไปสุดเส้นหลังแล้วกดลูกนี้ติดครับมาผู้สินให้เตะมุมโอ้โหเจริญพงษ์ช่วยไว้อีกแล้วครับแล้วพักบอลของเทอศักดิ์เกี่ยวได้จิ้มลูกนี้โอ้โหเทอศักดิ์แม่นี่จะยิงครับ
บอลแรกมัน ไม่ดีด้วยครับ จังหวะแตะของทางเทิดศักดิ์เป็นหลายครั้งที่เจริญพงษ์นี่ออกบอลได้ดีมากนะครับพอตัดได้แล้วให้เพื่อนนี่ครับพักอกแล้วมันหลุดครับสุดท้ายมาแก้แล้ว จะจิ้มตรงนี้ก็เพื่อนไม่ทันนะครับ
แล้วเข้าในเน่งๆเน่งๆก็ยังไม่ผ่านโอ้โห เหนียวจริงๆแล้วไปกระแทกอีกครับโอ้ลูกนี้ กรรมการต้องเป่าฟาวก่อนครับแม่ไม่ได้ครับมาเลเซียเล่นแบบนี้ครับ
อืม โอ้แล้วกลับกันนี่จะเป็นจุดโทษที่สองด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าได้หรือเปล่าครับ ทางเจริญพงษ์
โอ้ไปหงุดหงิดครับว่าทำไมเจริญพงษ์นี่เหนียวจังเลยครับไปกระแทกเขาเฉยเลยครับ
อืมแต่ว่า เหมือนจะไม่ได้ให้ฟาวล์ด้วยนะครับเนี่ยดูอีกครั้งครับขวาแล้วนี่ครับโดนชนตรงนี้ครับ
โอ้โห อย่างนี้มันต้องฟาวล์ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ อืม
แล้วที่สำคัญคือเบอร์เจ็ดอีกแล้วครับฮาริสนายคืนกลับมาก็ไม่ทันครับ จบเกมครับทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียสามประตูต่อหนึ่งนะครับ